อยู่บ้านที่เราไม่ได้สร้าง เขาจะทุบจะไล่ตอนไหนก็ได้ พ่อคนดังเคลียร์จบ ลบโพสต์แล้ว หลังจัดหนักไปเมื่อเช้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะมื้อนี้อุ้มกะสิมีเรื่องมีเล่ามีข่าวมีสารมาอัปเดตสู่พี่น้องได้ฟังคือเก่าล่ะค่ะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตเพจดับเบิลเก้าด้วยค่ะเด้อ ล่าสุดเพิ่นโพสต์บอกว่าจังสิค่ะ คนเป็นพ่อขอระบาย มีเพจไหนช่วยพ่อยัง แล้วก็เครื่องหมายคำถามนะคะ พร้อมกับแคปโพสต์มานะคะ แต่ขอปิดชื่อไว้นะคะทุกคน โพสต์บอกว่า อยู่บ้านที่เราไม่ได้สร้าง เขาจะทุบจะไล่ตอนไหนก็ได้ ผมอยากสร้างบ้านจัง และอยากเชิญทุกคนมาพัก โดยที่ผมจะไม่ไล่ไม่ทุบอยู่กันยาวไปเลย เชิญครับ ตอนนี้ท่านผู้ฟังแล้วก็ เอฟ ซี คงจะสงสัยนะคะว่า พ่อคนดังคือใคร ฟังต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วทุกท่านจะถึงบางอ้อนะคะ หลังจากโพสต์คลิปค่ะ ก็จะมีชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าอยากสร้างบ้านหรือว่าอยากเป็นเด็กสร้างบ้านกันแน่ ข่อยบ่ได้นอนเลย ข่อยเห็นโพสต์นี่ แต่ตีหนึ่งแล้ว มีแม่ฮักที่แชร์มา ค่อยเลยไปเบิ่ง ผิดกันอีกแล้วค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ อยากสร้างบ้านก็ต้องหางานทำ เรี่ยรายไว้สำหรับช่วยผู้ประสบภัยธรรมชาติ เข้าไปอ่านมาเมื่อวานมันมากค่ะ เชิญครับ เชิญสมทบ แม่ฮักรอเงินเปราะบางก่อนนะ ใจเย็นๆ อุ้ย นะคะ คอมเมนต์แบบนี้ทุกคนก็จะงงแล้วว่าคนนี้คือใคร มาฟังคอมเมนต์ต่อนะคะทุกคน ค่ะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะ เขาคงไม่รู้แหละว่าเป็นใคร เขาก็เลยเข้ามาถามเลยค่ะ บอกว่าใคร แล้วก็เครื่องหมายคำถามสองครั้งนะคะ แล้วก็มีชาวเน็ตเข้ามาตอบคอมเมนต์เขาค่ะ บอกว่าไม่รู้จริงๆหรือแกล้งนี้ ฮ่าฮ่า แล้วอีกคนนึงก็เข้ามาตอบเขาอีกค่ะ ใช่คนที่บอกว่าออกจากค่ายแล้วหายบ้าหรือเปล่า แล้วเขาก็มาตอบว่าอันนี้เข้าใจนะคะ เขามาตอบว่าอย่างนี้นะ ทุกคนพอจะรู้หรือยังคะว่าเป็นใครนะคะ แล้วมีชาวเน็ตเข้ามาถามอีกว่า สรุปบ้านใหม่คือเป็นชื่อ เอฟ ซี หรอ เพราะว่าตอนนี้มีบ้านหลังนั้น บอสบิ๊กก็มารู้ทีหลังว่าจะทำบุญ บ้านหลังนั้นซื้อหรือผ่อน อย่าบอกนะว่าผ่อน ใครเป็นนายหน้าหาบ้านหลังนั้นให้อ่ะชาวเน็ตก็มีการตั้งคำถามเข้ามาแล้วนะคะทีนี้ ทีแรกก็งงว่าใคร พออ่านอ๋อ รู้แล้วว่าใครอ่า และอีกคนก็มาบอกว่ารอหัวหน้ามาเฉลยค่อยปึกนะคะ แล้วบางคอมเมนต์ก็มาบอกว่าตีกันอีกแล้ว ดับแนวละสู เลิกให้เงินจ้า บ้านฮักจ้าบ่แม่นบ้านเช่า มีคนหนุนสร้างบ้านฮักใหม่ อีเจี๊ยบเลยสั่งสอนซะแย่งกันฮักเพื่อมาลัยลูก กำลังออกเพลงใหม่แม่ฮักเก่าๆ เลยเป็นซุ่มจุดๆๆแล้วก็รูปรูปหัวเราะนะคะทุกคน ทุกคนพอจะรู้แล้วเนาะว่าเขาหมายถึงใครนะคะทุกคน แล้วหลังจากที่พ่อน้องคนดังคนนี้นะคะ โพสต์ลงเมื่อเช้านี้ค่ะ ทุกคน ล่าสุดค่ะ เมื่อตอนเย็นค่ะ เพจดับเบิลเก้าเขาก็ได้โพสต์บอกว่า พ่อคนดังเคลียร์จบลบโพสต์แล้ว หลังจัดหนักไปเมื่อเช้านะคะ หลังจากที่เขาโพสต์เมื่อเช้านี้ค่ะทุกคน แล้วก็มี เอฟ ซี ชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์แซะเข้าไปคอมเมนต์ถาม ทนไม่ไหวลบโพสต์ไปแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่ดับเบิลเก้านะคะ ได้โพสต์ลงแล้ว เอฟ ซี ชาวเน็ตมาคอมเมนต์ต่อค่ะ เขาบอกว่า ในความเป็นจริงก็ควรให้เงินเดือนย่าบ้างนะคะ ขั้นต่ำ หกพัน เต็มที่ หนึ่งหมื่น นอกนั้นย่าก็ทำงานหรือขายของต่อทุน อย่างน้อยแกก็เลี้ยงมา พื้นฐานคนยากคนจนลูกหลานพอเลี้ยงดูได้ก็ส่งเสียผู้เลี้ยงดูแลมา ต้องมีความกตัญญูรู้คุณเป็นที่ตั้งจะรักแต่หลานเขาคนเดียวก็ไม่ได้ เฮ้ย คิดถึงคำพูดที่ว่าหายป่วยตั้งแต่ออกจากโตเกียวมิวสิกก็ไม่มีความเอ็นดูหลงเหลือไว้เลยค่ะ คิดเหมือนกันค่ะ ยายแกเลี้ยงของแกมาตั้งแต่เด็ก พอหลานมีรายได้แกก็หวังพึ่งพา แต่นี่ห้ามแกไม่ให้ไปวุ่นวายกับหลาน เรางงเลยค่ะ แบบนี้ไม่รู้ว่าหวังดีแบบไหน ทำไมไม่บอกศิลปินว่าควรให้ย่าใช้ ต่อเดือนเท่าไหร่ ที่เหลือก็เก็บไว้เอง ต่อให้ย่าไม่มีหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ย่าแท้ๆของเขาอะเนาะ อันนี้จริงค่ะ คือเก็บไว้ให้เด็กในอนาคต คือยังไงจะไม่ให้เขาเลี้ยงดู ตอบแทนยายเขาบ้างหรือ บางทีแม่ๆทั้งหลายก็ต้องคิดเยอะๆ รักให้ถูกทางนะคะ คือประมาณว่าก็อยากจะสอนอยากจะบอกนะคะ ให้น้องเนี่ย ให้เงินเดือนคุณย่าไปเลยว่าต่อเดือนเท่าไหร่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อยากจะให้สอนน้องให้น้องรู้จักกตัญญูรู้คุณด้วยเนาะทำอะไรจะได้เจริญก้าวหน้านะคะ ค่ะมาฟังคอมเมนต์ต่อค่ะ ใช่ค่ะย่าเลี้ยงดูมาควรตอบแทนคุณบุญคุณ ถ้าไม่มีย่าคอยเลี้ยงดูมา พาร้องเพลงลำแลกข้าวมาตั้งแต่น้อยๆ จะร้องเพลงได้เก่งแบบทุกวันนี้ไหมคะ อีกอย่างย่าแก่มากๆแล้วนะคะ ไม่ใช่วัยคนทำงานแล้ว จะให้แกไปทำมาหากินแบบไหน ให้แกกลับไปร้องลำแลกข้าวเหมือนเดิมได้ยังไง ในเมื่อหลานที่เลี้ยงมาก็พอจะหาให้ย่ากินได้แล้ว ต้องสอนน้องให้รู้จักกตัญญูรู้คุณบ้าง ชีวิตจะได้เจริญก้าวหน้า อีกอย่างแก่มากแล้วจะอยู่กับเราได้อีกแค่ไหนชีวิต คนเรามันมีอายุไขค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้คิดว่าอนาคตจะเจริญจะทำมาหากินขึ้นไหม ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ เอฟ ซี มีความความคิดเห็นเหมือนกันค่ะ อยากจะให้สอนน้องในเรื่องการรู้คุณ การรู้จักกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะคะทุกคน แล้วก็มีคอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าพ่ออยากสร้างบ้าน ย่าอยากซื้อรถตู้ แม่ฮักจัดให้ด่วนด่วน คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าเห็นแล้วงงเลยค่ะ กัดกันเองซะงั้น แต่ละมื้อแต่ละเดย์อะไรยังไง พ่อสู้ๆนะคะ ผลประโยชน์ลงตัวจบข่าวนะคะ ทุกคนก็ประมาณมีแบบว่าบางคนก็แนะนำนะคะ บางคนก็ชื่นชมอีกบางคนก็ประชดเนาะยังไงแล้วก็เนาะ เอฟ ซี ทุกคนก็ฝากให้กำลังใจน้องด้วยละกัน แล้วก็รอติดตามตอนต่อไปค่ะทุกคนว่าจะเป็นยังไง อุ้มก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังประมาณนี้ค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ฝากกดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ